ครับวันนี้เราจะมา ลบไฟรูปประแจนะครับ ก็ไฟรูปประแจเนี่ยมันจะมี 2 แบบนะ เป็นรูปประแจเฉยๆ แล้วก็ มีสัญลักษณ์คำว่า oil change ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยไฟที่มันขึ้นเนี่ยมันเป็นรูปประแจเฉยๆอันนี้ผมเข้าใจว่าเราน่าจะไปเช็คระยะเข้าศูนย์ก่อนถึงระยะนะครับ มันก็เลยหลังจากที่เช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็เลยมีการไฟมันขึ้นที่หลัง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมศูนย์ไม่ลบให้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะมาลองลบกันดูนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลย เราจะบิด ไอ้ตรงสวิตช์ของเรานะครับ ไปที่ Seat and Fuel นะครับ หลังจากนั้น เราจะกด Info A กับ B ทิ้งไว้นะครับ ค้างไว้ เสร็จปุ๊บ เราก็จะบิดไปตรงสัญลักษณ์รูปตัว I นะครับ เป็นการเปิดรถนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ย ตรงหน้าจอของเรานะครับ จะกระพริบ ตรงนี้ละที่ในส่วนของ oil change นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะกด Info B นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ก็จะหายไปละ นะครับ ก็วิธีก็ประมาณแบบนี้ ถ้าสมมติอันเนี้ยผมบิดกุญแจแล้วกดเปิดขึ้นมาใหม่นะไอสัญลักษณ์รูปประแจน่าจะหายไปแล้วนะครับ ลองเลย เรียบร้อยนะครับ เท่านี้เราก็ไม่ต้องมีรูปประแจขึ้นกวนใจนะครับ